ดีครับผมคุณยายนางคร
จ้าหัวัสดีจ้าหวัสดีจ้า
บ
<laughs> น้ำโศกน้ำรวยเด้อบาทนี้เด้อยิ่งคักๆบาทงวดนี้นายเอ้ย
งวดวันหนึงนี่โอ้ยให้เม็ดเดียว9บน
ล้านเปอร์เซ็นต์ติ
ล้านเปอร์เซ็นต์มาอีหลีเก่าแต่ว่ามาหลักร้อยเนาะครับคุณยายเนาะ บาทนี้ล่าง7เม็ดเดียว
อ่า
ออก71ก็คักคือแน่แต่ครับคุณยายเลขวิ่งคุณยายนี่เป็นจังได
มันจับบ่ติดกันยังว่าจะสิเฮ็ดจังไดจับคู่บ่ได้
ฮะ
อันปู่เพิ่นก็ว่าดิไม่ออกก็สั่นคันบ่เด่นศูนย์กับหนึ่งใส่บ่ได้ดิเงินมาหั่น
ปูว่าบ่ครับ
เอองวดวางแนวโอ้ยบ่มักเด้
บ่มักเด้ติ
<laughs> บ่มักเด้แล้ว
บ่ที่จริงถ้า
อืม
ให้เก้าบนนี่นะเดี๋ยวเอาเบิ่ง
เออ
DNA เก้าแต่ว่าคุณยายงวดที่ผ่านมาผมได้เข้ามาทายแค่ตองวดคลิปเดียวเอง
แมนแมน
ครับเพราะว่าเดินทางไกลเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้มาตามต่อบ่ฮู้ว่าช่วงโค้งสุดท้ายนี่มีตัวเลขเพิ่มมาบ่ก็บ่แน่ใจ
บ่ดีล่ะบ่
บ่มีแม่นบ่ครับก็มีซ้ำนี้เลยแม่นบ่ครับ
มี บ่ เออมีซ้ำนี่เลยก็บ่ได้ออกไส มีแต่เจ้ามาเท่านั้นวังเลขออกงวดวังนี้ผู้นี้จังค่อยมาเท่านั้น
ครับ อันนี้คือวันที่16เมษายนครับ DNA เก่าครับบนคุณยายนางให้วิ่ง9เม็ดเดียวครับผม ออก906นะคุณยาย9กับ6มาอยู่0 0บ่มี
โอ้ย วิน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 น้ำโตเลขข่อยละสิจ้อยแล้วข่อยนอน
9 กับ6มาอยู่ครับแต่ว่า0บ่มีเนาะแน่จับแต่เลข 2ตัวแต่ว่าล่างนี่ตี 7จับหลัก7ให้เลย7
แม่น อืม
7 7 7แต่ว่ามันบ่มี71เนาะ มันแบบบ่มี71อ่ะเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
เนาะเด็กน่ะนายเอ้ย
แต่ว่าไอ้ช่วงโค้งสุดท้ายผมก็ บ่
คันแม่นมาโค้งสุดท้ายคันแม่นนายมาโค้งสุดท้ายเอาหนึ่งมาดิมอันคุณแม่เอานั่นนี่ใส่มัน
จับใส่แน่ติ
แมนมันก็เลยสิโอ้ยเนาะ
ก็คือจังหวะเนาะคุณยายอันนี้คือเข้ามาแบบเราคือ จับเลขเด่นมาจับเลขเด่นมาตัวเดียว
อืม
แล้วก็
หาลังเทียมัน
เด่นเก้า
บ่เข้าดีนายเลขในนี่นะมันเออรักหนึ่ง
มันอยู่ในล็อก ครับหาลังเทือมันก็บ่มี
แมน
ครับแต่ว่าส่วนมากเลขในล็อกมันมักจะเข้าบน
อืม
ถ้าเข้าล่างมันจะเข้าตกกลับ
แมนแมน
ครับ แต่ว่ามันมักเข้าบนอยู่คอยแฮวจับเลขวิ่งได้
อืม
เน้นๆหลักสิบหลักหน่วย
แมน
ครับมันจะเข้า
เอา
แต่ว่ามันผันบ่มี71ซะเนาะล็อกนี่บ่เป็นหยังคุณยาย
วันอาทิตย์เป็นมองอันงวดวังหันมันออกนะ
แม่นครับวันอาทิตย์
นี่เด่นนันเดียว
ฮะ
เอ็น11 14 15 18นี่นี่มันบ่มีอัน17เป็นบ่
ครับ
มา71ก็บ่มีที่ไหนโอ้ยเนาะนี่ล่ะนี่ล่ะวันมันเสียหลักนะ
บ่มีครับมันบ่มี ล็อกมันบ่มีครับ
ยังว่าเบิ่งย้อนหลังอยู่เรื่อยๆ
เอาบาดนี้งวดวันที่2เลยบาทนี่
เอา อืม
เอาเว้ากันงวดวันที่2โลดเพราะว่าที่แน่ๆนี่
อืม
เลขวิ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ งวดนี้เอามาเอาแขนๆบัดนี้คุณยายบนได้ตัวไหนมากครับบัดนี้งวดนี้
ให้เราเปิดเบิ้งดูที่แม่อันนั่นไว้นี่
ใช้บ้างด้วย
เปิดเบิ้งลูก บนมีเกตเถอะที่นาย
บน7เดี๋ยวนี่เดี๋ยวผมหลอกแล้วหรอวะ
อันละ บนมีเกต เด่นเกตบน
แต่ว่า สลับกันเนาะครับเนาะ
แม่แม่น
กับงวดที่ผ่านมาแหม
มันเลขว่านไปใส่แม่มันสลับกันกลับไปกลับมาอยู่นี่
งวดนี้นี่คุณยายให้เก้าอยู่ทั้งเทิงอยู่บนมันก็มาบน
แมน แมนบัดนี้
ให้7อยู่ทั้งล่างมันมาล่าง
บัดนี้นะมัน ซับกันนี่แม่มายิ่งไว้ว่าคือ27เนาะ คือ27มันสิมานำกันบ่จับคู่เฮาจับ
27มันบ่ครับ
แมน คือเฮาว่าเฮามัก27อันเลขเดือนพฤษภานี่ มันคาราคาสร้างเดือนคืนมันจะมีตัวนี้เดือนโลกมันจะมีตัวนี้
ครับ
แบบนี้แหมที่เฮาเฮ็ดว่าแต่ว่าแม่ว่านี่มันสิเป็น บนนี่มันจะเป็น327 627
ที่แน่ๆคือ7มันบ่ครับ
แมนแมน7 7มาล้านเปอร์เซ็นต์คือกันนี่
ครับ7มาล้านเปอร์เซ็นต์
7มาล้านเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวผมเขียนก่อน
ถ้ามัก7ติด2ก็คือ27ตัวเดียวแม่
เป็นตัวที่คุณยายนั่งมักมันมาตอนนี้
แมนซื้อลอตเตอรี่ไว้พร้อมแล้ว
โอ้ย
2
9นี่มาล่างนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่ครับคุณยายโอ้ยเอา
แมน 93
ล้านเปอร์เซ็นต์เอาเน้นพร้อมเลยบ่ครับนี่
แมน93เน้นเลย93นะ นั่นละวงกลมไว้เลยหัน
บนนี่เน้น27ไปเลยโอ้ย
บัด แมน 27 มานี่3ตัวเอาตัวนี้เด้อ3ตัวนะ
<laughs> ลักลอยเอา6ใส่บ่ครับ
จ้าเอา6ใส่
3ตัวนี้คือตัวนี้มันบ่ครับ
แมน ปากกาเพิ่นหมด
<laughs> ปากกาเมื่อ
ฮอดระบองเพิ่นโทษมาหาบัดนี้
FC มาหาอาจารย์ใคร <laughs> มากันฮอดแล้วเหรอครับเดี๋ยวให้
จะฮอดแล้วเนาะ
ครับตอนแรก พอดีเพิ่นหลงทางอยู่ก็เลยผมก็เลยออกมาจากวัดก่อน
ใครอยู่เพิ่นยังมีสมองชื่อว่าบ้านนั่นบ้านนี่อันเย็นจิตมาหาแม่ เมื่อเวลาเดี๋ยวขึ้นเมียนอนน้องหานค่อยมามือใหม่3 มือค่อยพอกัน โอ้ยนอว่าสันคันในมาแล้วดีใจโพดดีใจเดียวเนาะแล้วสิมาอยู่ย่าเย็นจิตงานเขาก็แล้ว
ครับ เดี๋ยวด้วยครับคุณยาย
จ้าเอาวัน สรุปรถอ่ะ
บนนี่
บนดีให้เม็ดเดียวนะ
327 627บานี้ก็จับ2ตัวก็จับออกมาจากนี่ล่ะติ
แมนแมน
27 37แล้วก็32กับ62ก็จับ ออกมาจากเลข3ตัว
แมน
อ๋อเอา7บ่เอาไปจับในล็อกมาบ่ครับ
เอาเลยหรอกกันนี่เด้กะหันเฮาก็ยังเบิ่งอยู่นี่เด้เจ็ดนะนี่
ฮะ
รักเจ็ดนะ หลักเจ็ดวันอังคารนะก็มี71 71 73 71 73 77 78แต่ว่าแม่เอาแต่73ใส่เพราะว่าเอาตัวขี้มันออกเพราะว่าเอาออกตัวอันเลขประจำวันใส่ไง
ครับ อ๋อ
เอาเลขประจำวันใส่
ครับ
คิดว่ามันบ่มาหั่นน่ะเอาแต่37หั่น
ครับถ้าเลข เด่น7ในล็อกของ7เนี่ย ที่ออกวันอังคาร
แมน
มันจะมี71 73 77แล้วก็ 78อ๋อ
แมน เออ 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 คิดว่าบ่มามานี่เอาเจ็ด
คิดว่ามันจะบ่มา
แมนเอาเจ็ดเอา73ตัวเดียว
คุณยายก็เลย คุณยายคิดว่า2จะมางวดนี้
แมนสองจะมาสองจะมาสามจะมา
ครับ
หมดเนี่ย
ก็เลยเอามาใส่7 เนาะ
อัน เออ นี่แม่เฮ็ดน่ะนี่ไว้นะ
ครับ คิดว่า
อย่ามาอย่ามาลูกนะ
2จะมาหรือบ่ซั่นก็สิเป็น3
แมนสามอยู่หลักร้อยประมาณนี้นะ
มาคู่กับ 7 ถ้ามาแม่นบ่ครับ
คิดเออขั้นสามตัวนี้บ่มากก็คือหกตัวนี้มาอยู่หลักร้อย
อื
โอ้ยก็ยังว่าเจินปวดหัวแล้วนายขั้นกูบ่เฮ็ดอีหลีลูกกูสิบ่มีกินตัวว่าซั่นแม่ว่านี่
ม ครับ ก็เลยเอาคักๆเลยงวดนี้
แม่นเอาคักๆเลยบัดนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอีกตั้งหากงวดนี้
ครับโอ้ย27นี่บ่ครับ
มั่นใจแม่น27 27
ครับเอานะในส่วนบนเนาะคุณยายเน้น27ครับเน้นเลยคลิปแรกก็เน้นเลย
จ้า
มานี้ในส่วนเลขล่างเด่น9 ล้าน% 9นี่
เอา
แต่ว่ามีตัวร่องให้ครับล่างมีร่องหา
ลองหาไม่สิเป็น52บ่52 35ไปจังซี่บ่
ครับก็มี51 52 57 51 52 57นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อเลขงวดนี้นะนาย จักตัวใดสิเข้าละแม่ทั้งมาย่านตัวนี้เฮ็ดนี่ย่านตัวนี้
โอ้ยตัวนั้นแหละคุณยายผมได้มา10 ใบแล้วครับลอตเตอรี่ตอนนี้ <laughs>
เอามวนซะนะ ข่อยก็ได้ตัวนี้แน่ข่อยก็มาได้ตัวนี้แน่ตัว
ผมรุ่นตัวนี้นี่ล่างงวดนี้ครับ
เย้ยตี
คือตามเลขเจ้าของ ตามเลขเจ้าของฝันงวดที่ผ่านมา
เอาฟันว่างเลย
ครับบัดนี้ว่างเดินทางมาหัน มาแวะซื้อลอตเตอรี่อยู่เทิงเขาไอ้ เทิงเขา
มาแต่ใส่เลยนี่
เทิง ผมมาจากชลบุรีแหม
โอ
เทิง้เขาปักบานี้เห็นลอตเตอรี่ใบหนึ่งนี่แหละครับมาหาสองนี่แหละ ขาด
เอา
บานี้ก็เลยดึงเอามาดึงเอาแล้วคนขายมาว่าโอ้ยใบนี้ก็เลยว่ามันขาดทั้งข้างล่างมันสิขึ้นเงินได้บ่นะถามเพิ่น
เออ
โอ้ยมันบ่เป็นหยังมันบ่ได้ขาดตรงบาร์โค้ดเลขอันนี้นกมันจิกมาให้ดิว่าซั่น
ยาย
นกมันจิกมาให้มันมีนกแก้วตัวนึงอยู่หั่นแม่น
52น่ะ
นกจิกมาให้แต่ว่าเพิ่นบ่เอาว่าซั่น
เอาสิบ่
มันขาดว่าซั่น
ผู้นั้นสิบ่เป็นโศกที่สัน
ผมก็เลยเก็บเลยก็เลยว้าเฮ้ยไปอีกเอาเขา คือมันตาม
มันเข้าตาเฮาแล้ววันเถอะ
เลขฝัน ผมตามเลขฝันซื่อๆดอกครับคุณยายหาสองนี่เนาะ
เออ แม่นเอาโศกไผโศกมัน
แต่ว่าที่แน่ๆในส่วนคุณยายนั่งก็ยังว่า9มาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟันไปที่93เม็ดเดียวเลยตัวฟัน
แม่น
ส่วนตัวอื่นเป็นตัวกันตัวร่อง
มันมี92เนี่ยเพราะตะโกแม่ว่ามันจะเป็น93บน <laughs> โอล่าง นี่ติด26
ครับ
62 52
ผมย่านเด้คุณยาย
โอ้ยยายาน
ย่าน93หันมันมามันสิโดดขึ้นบนไหม
ยาย มันบ่มาบนดอก93นะยังว่ามันสิมาล่าง
ผม แม่นบ่ครับ
คันมันมาคันล่างนะคันสิมา27นี่ 62นี่เลขนะ
ครับ แม่นบ่ครับบนแม่นบ่
แมนเพราะว่าเลขติดสอง
สองเด่นเนาะของคุณยายกับ
สองมันเด่นอยู่แล้ว
สองเด่น
แต่ว่าข่อยบ่ลงร่องลงหยังนี่
บ่แม่น สองเด่นรองจากเจ็ดเอาง่ายๆถ้าลงตัวรองก็คือเลขสองนั่นล่ะ
แมน แมน
ของคุณยายนะ
เดี๋ยว อันคันบ่มาตัวนี้กะสิมาตัวนี้ใส่หา ตัวนี้เท่านี้
52 ครับ
เลขติดนะเลขติดสองนะ
ครับ
มา2,000,000%เลย
สองกสิมาล้านเปอร์เซ็นต์
แมน
วู้ยกระสันทั้งเจ็ดทั้งเก้าทั้งสองนี่มา
เอา แมนเข่าเต็มๆเลยงวดนี่สิเสียบ่สิเสียย่ายบ่เอา
เสียก็ได้ครับ
<laughs> อันนี้คือเฮาคุยกัน
ครับ
ในความมั่นใจโอ้ยบายพาแล้ว นะในสมองนะ
งวดนี้นะ
เลขสองนะโอ้ยข่อยสิใส่หยังข่อยจะเอาสามตัว
โอ้ ยโอ้เป็นตะถือกอยู่ดอกคุณยายหน้าตาซื่นซื่นงวดนี่เบิ่งดูครับ
เอาเป็นตะถึกเดี๋ยวจังว่าแม่มากตัวนี้มากโพดมากเรียนตัวนี้
627
เลขประจำวันของแม่ที่นี่มันมีห้ามันเลขประจำวันจันทร์มันบอก
ครับ ครับ
625เท่านี้แต่ว่าแม่ตัดหาออกแม่เกิดวันจันทร์
เลขประจำวันจันทร์บ่ ครับโอ
มานี่เลขประจำวันนะมันมี 625ได้ตัดออกมากตัวนี้มันสิมานํกันบ่นะ2กับ7นะเท่านี้ที่อยากหู
้ ครับ ครับ อืม
มานี่แม่ไปเห็นลอตเตอรี่ตั้งแต่ อยู่วัดปูดี
ครับ
แม่ไปหาเก็บขยะนะแม่ก็ได้ มันเป็นปึกอยู่แต่ปีสองไม่แต่ปี 52 52หรือ 62มันหลายปีมาแล้วดิเพิ่นหัวเก้าออกมาถิ่มแม่ไม่ขี้เบิ่งนะมี2มี26
ครับ อืม
25 27
โอ้คือบังเอิญแท้จังซี่แม่นบ่
แมนมันเป็นพ่อสอเก่าหุ่นดี
<laughs> ครับแต่ว่าเขาเจ้าเขาจะเอามาทิ้ง
แมนแม่ไปเก็บขยะพ่อพ้นห้ำโจรเปียกแล้วเปียกอีกคนละตารุนแล้ว
อ๋อ ครับ
มานี่โอ้ยมันเป็นเลขกัน วันที่ <coughs> 1 กุมภาพันธ์อีหยังหรอกพ่อสอคุณนะ
ครับ
มานี่แม่คือเคยว่าโอ้มันสิมาออก เดือนพฤษภาซะบ่27สันดีมานี่แม่ก็ได้มาอธิษฐานนู่นนั่นนี่นะโอ้ยเนาะ
ครับก็บ่แน่ครับคุณยายเพราะว่าเลขออกวันที่2งวดนี้
มัน มันมีอยู่แล้วสอง
ปีที่ผ่านมาออก642
แมน ปีขึ้นหลังไปพุ่นก็มีกับติดสองกันแมน
ก็มีสองคือกันนั่นบ่ครับก็มีสองคือกัน
อีหยัง862คือหยังนี่ล่ะ เดือนพฤษภานะ
ครับสองมาเด่น
มันออกต่างวันมันมีเลขติดอยู่แล้วนะ
มันมาดู โอ้ถึงเพราะว่าคุณยายก็เลยจับใส่เจ็ดซะเลย
แมน มากมากมาก
มากมากมากครับเอา กะเอาตามนี่แหละครับ บน7 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเม็ดเดียว27ครับ
เออ
ล่าง9 ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
เม็ดเดียว93นะครับเนาะถ้าเป็น3ตัว627นะครับถ้าบอก627กับ327ซ้ำนี่ครับนี่คือ คุณยายนางครับคลิปเดียวทั้งโค้งแรกและโค้งสุดท้ายนั่นบอกครับคุณยาย
แนวทาง แม่นเอาก็แล้วแต่เจ้า <laughs> มันบ่มีอีกแล้วแม่มันตองคักเลยแม่ว่านะแต่ว่าแม่ก็ซื้อคักแล้วเด็ก
ไตตองย่างดีแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ผมขอมาเห็นหน้าตาคุณยายนางซื่นอีหลีครับสดชื่นมื้อนี้
สดชื่นที่เอา แม่นอนอยู่หันนะดิอันยายว่าซั่นผู้ใดมาหาแม่บูว่าซั่น
ครับ
อันอีเออเลยก็จื้อดาวเจ้าบ่ได้เนาะโอ้ยว่าซั่น
เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับคุณยาย
จ้าจ้า
นะครับเนาะเอาจังไรก็รบกวนคุณยายซ้ำนี่ครับผมขอบคุณคุณยายหลายๆครับผม
จ้า จ้าจ้าหวัดดีจ้าสุขดีสุขคนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวฝากความคิดฮอดไปหาพวกนั้นแน่